เรื่องเล่าตอนคนเลี้ยงผีมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มีฐานะที่ยากจนหาเช้ากินค่ำบางวันก็ไม่พอใช้จ่ายจึงเป็นเหตุที่ทำให้เดือดร้อนทางด้านการเงินอยู่บ่อยครั้ง ลักษณะบ้านของเขานั้นเป็นบ้านเช่าและมีการเสียค่าใช้จ่ายไปกับบ้านเช่าทุกเดือนโดยเฉพาะค่าเช่าบ้านตกเดือนละ สามพัน บาทเลยทีเดียว ครอบครัวนี้มีอาชีพค้าขายขายของกินตามตลาดนัดแถมยังเป็นหนี้รายวัน ที่กู้เขามาวันหนึ่งผู้ที่เป็นสามีนั้นได้เกิดไม่สบายจึงทำให้ต้องหยุดขายของเกือบอาทิตย์คนที่ปล่อยเงินกู้มันก็ได้ตามมาทวงเงินถึงหน้าบ้านเลยทำให้สองผัวเมียรู้สึกอับอายชาวบ้านไม่น้อยสองวันต่อมา แม่ของนางแก้วผู้ที่เป็นภรรยาก็ได้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านแม่ของนางแก้วนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวโบราณและอาศัยอยู่ที่บ้านนอกที่ต่างจังหวัดพอทราบข่าวว่าครอบครัวของลูกสาวตนนั้นมีปัญหาทางด้านการเงิน และอยู่อย่างลำบากเงินไม่ค่อยจะพอกินพอใช้จ่ายแม่จึงถามนางแก้วว่านางแก้วเอ้ยเอ็งอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่แก้วถามกลับมาทันทีแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะแม่พูดขึ้นว่ามันก็พอจะมีวิธี แต่เองต้องปฏิบัติตนและทำให้อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันไม่ให้ขาดตกของสิ่งนี้เป็นของที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเขาเรียกว่าเลี้ยงผีวิธีการเลี้ยงนั้นเองต้องนำข้าวและของสดของคาวรวมถึงน้ำ ขึ้นมาไหว้ทุกวันอย่าให้ขาดตกเป็นอันขาดมิฉะนั้นของที่ให้คุณจะกลายเป็นให้โทษเราแทนแก้วได้ฟังดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบรับคำแม่ทันทีเพราะครอบครัวของแก้วทนกับความลำบากมาหลายปีแล้ว หลังจากวันที่แม่กลับไปบ้านนอกแล้วทางด้านนายสมสามีของแก้วก็ไม่เห็นด้วยกับของสิ่งนี้นักไม่พอใจแล้วแถมยังพูดจาลบหลู่ด้วยนายสมที่มีอาการไม่สบายอยู่บ่อยครั้ง เลยทำให้นางแก้วบางครั้ง ก็ลืมเอาของเซ่นไหว้ขึ้นไปไหว้ผีเหมือนการดูแลเขาขาดตกบกพร่องอยู่มากคืนนั้นเองจำปาที่เป็นลูกสาวของนางแก้วและนายสมได้เข้านอนก่อนพ่อและแม่พอเธอหลับสนิทอยู่ดีๆเธอก็มีอาการตกใจผวา เหมือนกับผีอำพอเธอตกใจตื่นขึ้นมา เหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนมีมือใครมากอดคอเธอจากด้านหลังเธอเลยรีบวิ่งออกมานอกห้องและรีบวิ่งเข้าไปโผกอดแม่ของเธอทันทีนางแก้วตกใจที่เห็นลูกเป็นแบบนี้ นางจึงรีบซักถามลูกสาวแต่จำปาอยู่ในสภาพที่ตื่นตระหนก ตกใจพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนางแก้วจึงพาจำปาเข้านอนแล้วกอดจำปาไว้จนจำปาหลับไปเช้าวันต่อมานางแก้วก็ไม่ลืมที่จะรีบซักถามจำปา ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลังจากที่นางแก้วถามลูกสาวจำปานั้นได้นั่งเล่าเหตุการณ์ให้นางแก้วฟังทั้งหมด แก้วจึงรู้ขึ้นมาทันทีว่าน่าจะเป็นผีที่ตนเลี้ยงไว้เป็นอย่างแน่ เธอจึงเกิดความโกรธ และได้นำของสิ่งนั้นไปโยนทิ้งที่ในคลองหลังบ้านในเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้ผีที่นางแก้วเลี้ยงไว้เกิดความโกรธขึ้นมาเป็นทวีคูณนายสมสามีของนางแก้วที่มีอาการป่วยอยู่แล้วจู่ๆก็มีอาการหายใจไม่ออก แล้วชักตาค้างขึ้นมาก่อนที่จะสิ้นใจส่วนจำปาก็มีอาการหวาดกลัวและผวาอยู่บ่อยครั้งเวลานอนส่วนทางแก้วที่ต้องออกไปขายของคนเดียวที่ตลาดนับวันก็ยิ่งขายของไม่ดีทุนที่เก็บไว้ค้าขาย ก็เริ่มหมดลงไปเรื่อยๆนางแก้วจึงหันกลับไปปรึกษากับแม่ของตนและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับแม่ฟังแม่เลยบอกว่าสิ่งที่แก้วทำนั้นมันผิดจึงทำให้ผีที่เลี้ยงไว้เกิดการโมโหและแม่ก็พูดว่า สามีของเองไปลบหลู่เขาและทำสิ่งไม่ดีไว้กับเขาเองจงรีบไปนำเขาขึ้นมาไว้บนหิ้งอย่างเก่าและทำพิธีขอขมาเขาเสียแล้วชีวิตของเองก็จะกลับมาปกติอย่างเดิมเองจงจำไว้ถ้านำเข้ามาแล้ว ควรที่จะดูแลเขาให้ดีถ้าดูแลเขาให้ดีไม่ได้อย่าเอาเขาเข้ามาเสียดีกว่า สิ่งเหล่านี้ไม่เชื่อแต่ก็อย่าไปลบหลู่เขา